กราบสวัสดีครับ ท่านท่านนะครับ สวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับมาทางช่อง YouTube นะครับ <coughs> ก็ หายไป หลายวันนะครับหลายวัน คือวันนี้นะครับแท็กซี่ไทยไม่มีอะไรนะครับแบบ <coughs> อาจจะเครียด นะนิดนึงว่า แท็กซี่ไทยมีอะไรวันนี้ผม ผมมีเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมรถนะครับการซ่อมรถนะครับเอารถไปซ่อมแล้วมันไม่เสร็จนะครับ เอารถไปซ่อมแล้วมันไม่เสร็จ แล้วก็พูดกับท่านท่านนี่แหละที่จริง อยากจะทำคลิปรับผู้โดยสาร มัน มันไม่มีผู้โดยสารนะครับทุกอย่างตอนนี้อ่ามันล็อกดาวน์มาเนี่ย มันมันเริ่มมันเริ่มเครียดนะครับ คือเอาแรกๆนะครับ ผมจะมาพูด เอารถไปทำนะครับรถผมเนี่ย ปัญหาเนี่ยคือเฮียเขาไม่เกี่ยวนะครับอู่เฮียนบเฮียนบเนี่ยคือเอาง่ายๆนะรถคันนี้เป็นอู่เฮียนบนะครับ แต่ปัญหานี่ผมพูดปัญหาเรื่องการซ่อมรถรถผมเนี่ย ระบบ ติ๊กการ์ด ไม่ทำงานติ๊กการ์ดไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ผมอะไรไปซ่อมผมไม่อยากรบกวนเฮียเขาผมรถไปซ่อม ใน ถนนรัชดานะครับ ซอยหกสิบหกแต่ผมไม่ระบุชื่อนะ แล้วแต่ท่านแต่ถ้าท่านใน ขับแท็กซี่ในช่อง YouTube ของผมเนี่ย ท่านท่านอาจจะรู้แต่ว่าผมผมไม่พูดนะครับ แต่ว่าผมเอารถไปทำ แล้วทำไมผมถึงมาพูดให้ท่านฟัง เอารถไปทำติ๊กมันไม่เสร็จ มันไม่หายด้วย พอมันไม่หาย ผมเอารถไปขับ ระบบ ติ๊ก เหมือนเดิมหมดเลย ผมเสียเงินพันสี่นะครับผมเสียเงินพันสี่ พันสี่ถามว่าตอนนี้ท่านท่าน ในเศรษฐกิจแบบนี้ ท่านหาได้เงินได้กี่วัน ท่านหาเงินได้กี่วัน แล้วรถมันไม่หาย ผมให้ทำติ๊ก แก๊สเนี่ย แล้วไปเปลี่ยนอะไรไหมผมเนี่ย ผมเอาของผมมาด้วยเนี่ย เนี่ย มอติวาล หลังหน้า อันนี้อันนี้หน้าอันนี้หลัง นะครับ อันนี้ตัวสกัดก๊าซ ทำให้ผม ถามผมไหมว่าผมมีเงินกี่บาท ผมคิดว่าไม่เกินสี่ห้าร้อยผมไม่ให้มาทำติ๊กแก๊สไปเปลี่ยนมอติวาลบอกว่าระบบแก๊สไม่ถ่ายจากก๊าซมาหม้อต้ม แล้วก่อนผมมาทำเนี่ยผมวิ่งได้ยังไงถ้าแก๊สออกจากถังไม่มาถ่ายในหม้อต้ม อ่า แล้วแก๊สออกยังไงไม่ถ่ายในหม้อต้มไอ้เรื่องนั้นผมไม่ได้เกี่ยวนะ ผมว่าให้มาทำติ๊กเนี่ยทำไมมันไม่ตัดสักทีอ่ะวิ่งรถเนี่ย ทำไมมันเต็มถังอยู่นั่นแหละ เขาไปรื้อออกให้ผมหมด พอรื้อออกให้ผมหมดผมก็นึกว่ามันหายนะผมไม่ได้ซีเรียส คือเงินก็เงินค่างวดของเฮียเขาแหละผมเก็บไว้ แล้ว ผมถามว่าเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบบาทลดให้แปดสิบบาท ลูกน้องก็ไล่ไปไล่มา ไปเปลี่ยนติ๊ก อ่า อ่าถังก๊าซข้างหลังให้ผม ทั้งๆที่ติ๊กข้างหลังเนี่ยมันไม่เสียเลยอ่ะ แล้วมาใส่ติ๊กก๊าซเสียให้ผม ผมก็ไปขับได้ถึงประมาณบ่ายสามโมงหัวรถไปซ่อม สิบโมง สิบโมงนะครับ แกบอกว่าให้วิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็อ่ะถ้ามันไม่หาย ให้เข้ามาใหม่ เอาพันสี่นี่เก็บไปแล้ว มันไม่หายผมเข้าไปหา พอเข้าไปหาปุ๊บ บอกผมว่า รถเนี่ยมันต้องล้างถังมันต้องซ่อมไปเรื่อยๆรถแก๊สมันหาต้องหาจุด ทำไมต้องพูดอย่างนั้นกับผมล่ะครับ ทั้งๆที่อู่ท่าน ท่านก็มีรถแท็กซี่ ท่านก็ทำแท็กซี่มายี่สิบปีแล้วตั้งแต่ผมมีแท็กซี่คันแรกผมไปติดกับอู่ท่าน พันสี่ซ่อมไม่หาย พรุ่งนี้ให้คืนนี้ให้ผมวิ่งรถแก๊สเนี่ย สี่ร้อยห้าร้อยกิโลเนี่ยให้มันหมด ให้ผมไปวิ่งไปรับหมาตัวไหนอ่ะ แล้วพวกนี้ให้ผมเข้าไปหา แล้วจะล้างถังให้ผมผมเลยถามว่าผมอ่าผมเลยถามคืนว่า มีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมครับ มันต้องมี เพราะว่ามันซ่อมไปเรื่อยๆ โอ้ คือผมน้ำตาไหลเลยนะครับ เงินพันสี่ของผมเนี่ยผมเผื่อผมจะหาได้นะ ทำไมท่านมาทำกับผมหากินแบบนี้ครับ ผมขอเตือนท่านท่านนะครับ ท่านที่ขับแท็กซี่ท่านที่ขับรถบ้าน ท่านคิดเอาเองว่าถนนรัชดาซอยหกสิบหกอู่ไหนแล้วแต่ท่านผมไม่ระบุอู่นะครับ ผมไม่ระบุอู่ แล้วจะเอาถังก๊าซผมไปไปคว่ำด้วยแล้วผมจะขอถ่าย เอานี่คืนใส่เหมือนเดิมเอาของท่านคืนไป รู้ไหมเขาว่ายังไง อันนี้มันเสียอยู่แล้ว ผมเอารถไปทำผมจะเอารถไปทำติ๊กก๊าซผมไม่ได้เอารถมาเปลี่ยนมอติวาล ที่ผมเครียดเพราะอะไรผมหาเงินไม่ได้ท่านมาหากินกับแท็กซี่แบบนี้ยังไง อ่ามาหากินกับแท็กซี่ได้อย่างนี้ได้ไง แล้วยังมีหน้าจะให้ผมมาเปลี่ยนหม้อต้มอีกเหรอท่านถามผมไหมผมหาเงินเหลือมันเท่าไหร่ ท่านคิดท่านคิดเอานะแล้วผมพูดฟังเนี่ยขอโทษนะท่านนะ วันนี้เนี่ยผม อ่าแอลกอฮอล์มาด้วยคือเครียดมากเครียดไปสองวันแล้ว เครียดไปสองวันแล้ววันนี้วันที่สองรถไม่ได้วิ่งต้องไปทำรถอย่างเงี้ย ถ้าผมไม่ทำอีกผมว่ามันมีละห้าพันน่ะ หม้อต้มก็พันเก้า ถ้าเกิดว่าผมไม่ทำแล้วเขารับประกันให้ผมไหมเขาบอก รถรุ่นเนี้ยพวกเนี้ยรถแก๊สเนี่ยต้องทำไปเรื่อยๆ ตอนเช้ามาคือวันนี้ รถผมสะดุดผมไปหาเฮียเฮียนบนะอูเฮียนบเนี่ย มึงเข้ามาหากูเลยผมก็ไปหาเฮียเขา ว่าเฮียรถมันสะดุดเออบอกเขาอย่างนั้นอย่างนี้ คือผมเนี่ยทำรถคนขับรถมันก็ยังขับทุกอยากจะขับรถดีเอาง่ายๆเหอะ พัดลมเฮียเขาก็เปลี่ยนให้ แล้วเฮีย ยังไงผมก็มาแล้วเนี่ยคือคนข้องใจอะรถมันไม่หายอ่ะระบบ แก๊สอะไรโมติวาลอะไรเนี่ยอยู่ในกำมือเนี่ย แล้วเสียเงินไปแล้วพันสี่อ่ะมันหาได้ที่ไหนง่ายๆเฮียบอกไอ้ต้องมึง เข้าไปพุทธมณฑลสายหนึ่งเลย อ่ะ ขออนุญาต เอ่ยชื่ออู่เขาแล้วกันนะเขาดีอ่ะ ก็อู่แดง แดงทองนะครับ ท่านไปเอ่อพุทธมณฑล สายหนึ่ง ก็คือซอยสิบสองท่านออกซ้ายยูเทิร์น อ่าอู่เขาจะอยู่ตรงที่ยูเทิร์นใต้ อ่า สะพานยูเทิร์นเลยนะครับ ก็เฮียนบนั่นแหละครับเขา เฮียมนพเขาบอกให้ผมไป คนขับมันก็อยากมันก็อยากขับดีๆอ่ะ ก็คือผมมาพูดเนี่ย ในความรู้สึกทุกท่านท่านที่ขับแท็กซี่หรือว่าท่านที่ขับรถบ้าน ในเศรษฐกิจแบบนี้เผื่อเราจะหาเงินได้อ่ะ ทั้งทั้งที่อู่เขาก็มีแท็กซี่เขาซ่อมรถเขาก็รู้ ทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะครับ ทำไมต้องทำแบบนี้ ผมหาเช้ากินค่ำผมเพิ่งอันนี้ปุ๊บ มันท้อนะคนนะ ผมมาพูดให้เฮียเขาฟังเฮียก็ขอบคุณนะครับเฮียมานพขอบคุณครับ ที่เอ่อในในความรู้สึกของท่านท่านเอ่อเฒ่าแก่นี้ว่ามันเออไม่เป็นไร อ่าแท็กซี่ไทยเองขับไปเลย อ่าเองขับไปแต่เราก็มีความเกรงใจเขาเพราะว่าคนอย่างผมเป็นผู้ใหญ่พอนะผมเป็นคนผู้ใหญ่พอแล้วก็ต้องมีความเกรงใจเขา เขาก็ให้ผมไปทำรถที่สายหนึ่งเลยตอนบ่ายสอง พอไปทำบ่ายสองรถทำเสร็จหมดเลยติ๊กการ์ด แล้วแล้วแล้วร้านเขาก็บอกว่า อู่เนี่ยที่ผมไปทำวันก่อน ใส่ติ๊กตายไหมผมอีกต่างหากทั้งๆที่ติ๊กถังอ่ะ มันดีอยู่แล้ว มันดีอยู่แล้วผมให้ทำเขาให้ทำทำหมดเสร็จ หมดไปพันสาม พันสามเฮียเขาออกให้อ่าเฮียมานพเขาออกให้ ผมขับรถมาตามถนนเนี่ยผมร้องไห้เลย ร้องไห้เพราะอะไร เงินหาได้แต่ละบาทเนี่ยมัน ผมต้องออกแต่เช้า แล้วเฮียเขาก็รับประกันรถให้ นะครับขออนุญาตท่านท่านที่ คำว่าแท็กซี่อะไรยังไงเนี่ยนี่แหละครับผมมองนะครับผมมองว่า ซื้อแท็กซี่เนี่ยจะไปซื้อที่ไหนผมก็ซื้อได้ผมก็โอเคนะครับ แต่สำหรับเพราะว่าทำไมผมถึงเลือกที่คลิปกันก่อนว่าเอาอู่รถเฮียมานพ ก็เพราะว่าเขาโอเคผมเคยพูดครั้งก่อนเขาโอเคเขาไม่ได้จูจี้เขาไม่ได้จูจิกเขาดูแลรถทุกอย่างให้เรา เห็นไหมครับเอาผมเป็นตัวอย่างปัญหาอย่างนี้ ยางเขาก็เปลี่ยนให้สองเส้นแต่ผมยังไม่เอาเพราะยางมันใช้ได้ อะไรใช้ได้ผมก็ใช้ไปเขาสงสารผมเขาให้ผมไปทำ ผมไม่ได้ว่าแต่ผมเนี่ยเสียเวลาวิ่งรถเนี่ยสองวันต้องมาเสียเงินอีก มันเครียดมันท้อนะครับ แท็กซี่ไทยท้อเครียดนะ แต่ถ้ารถเออทำให้ผมเสร็จผมไม่ได้ว่าเสียพันสี่ผมก็ยอม ถ้าเศรษฐกิจดีๆเงินพันกว่าบาทผมก็ไม่กลัว นะท่านมาหากินกับพวกผมอาชีพอย่างผมทั้งๆที่ท่านมีรถแท็กซี่เหมือนกันเป็นอู่เหมือนกัน แล้วใครล่ะเขาจะไปไปหาท่านวันหน้า ซ่อมวันนี้ไม่เสร็จยังบอกว่าพรุ่งนี้มาใหม่ มันใช่เหรอ ผมเอารถไปทับติ๊กเอารถไปทำติ๊กก๊าซ ไม่ได้ไปเปลี่ยนมัลติวาลวไม่ได้เปลี่ยนถังก๊าซไม่ได้เปลี่ยนอะไรไม่ต้องไปล้างถังผม ถามผมไหมผมมีเงินทำไหม นะ ถ้าสมาชิกท่านรู้ท่านก็คิดเอาถนนรัชดาเนี่ย ไฟแถวอูไหนก็ผมไม่ได้เจาะจง นะ ผมขออธิบายผมก็พูดเลย คือมันท้อนะขับรถกลับมา ผมซึ้งน้ำใจนะ ผมซึ้งน้ำใจเฮียนบนะ ที่ อ่าให้ผม เอารถเนี่ย ไปทำ คือคนทำมันก็เด็กทำนะคือสไตล์ผมเนี่ยทำอะไรมันต้องทำให้เสร็จ แต่เราไม่มีเงิน แต่เขาก็โอเคเฮียเนี่ยเขาก็ออกให้ผมนะ โอเคแล้วแล้วอู่ก็ทำให้แล้วเขามาลื้อแต่ละอย่างไงให้ดูโอ้โห มันไม่เกี่ยวกับมอติวาวอะไรหาอะไรเลยไง พันสี่เนี่ย แล้วมาบอกผมเป็นรถบิ๊กหมดถังแล้วพรุ่งนี้เข้าไปหาได้ทำให้ใหม่ผมถามว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมมีอยู่แล้ว วางยาไหมครับแบบนี้วางยาไหม มันเครียดนะครับ ผมผมผมยอมรับนะ คือท่านท่านทำมาหากินแบบนี้นะ ท่านอาจจะเจริญอาจจะเจริญก็ได้ แต่ตอนท่านตายอ่ะ ท่านอาจจะทรมาน ผมไม่ได้แช่งนะ เพราะหากินแบบ อ่า อาจจะว่าเงินห้าร้อยเป็นพันก็ได้แต่สำหรับผมแค่เงินสิบยี่สิบเนี่ย แต่สำหรับเขาอาจจะโอเคก็ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วผมมาวันนี้มาแบบแรงๆนะท่านสมาชิกท่านอย่า เพิ่งกดเครื่องแท็กซี่ไทยนะครับ เพราะแท็กซี่ไทย บางทีมันก็ท้อแต่ผมพูดเนี่ยมันเป็นสาระที่เป็นเรื่องจริงที่ให้ท่านเอาไปเก็บไปคิด ก็ง่ายๆสรุปเนี่ยก็คือผมเนี่ยโดนหลอกโดนต้ม นะครับ ผมก็พูดคำเดิมคลิปของผมผมไม่เคยคิดจะเอาของใครหรือใครมาพูด ผมไม่มีโฆษณาไม่มีใครสปอนเซอร์ ผมไม่ได้มีรายได้อะไรกับใคร ผมทำคลิปเนี่ยก็คือจากใจจริงนะครับ ให้ท่านคิดเอานะครับ ท่านมาตรงนี้ท่านก็คิดเอา ผมถ้าผมชอบรถหรือผมแต่งผมก็แต่งของผม เฮียก็บอกแล้วแต่แล้วแต่เองนะครับ คือเฮียเนี่ยเขาให้ถ้าแม้กระทั่งยางผมก็ไม่เอา เพราะยางมันสภาพดี เนี่ยอย่างรถผมขับมาจอดเนี่ย มันสะดุดไหมล่ะ มันอะไรไหมเขาทำให้หมด พันสามเฮียก็ออกให้แล้วเงินพันสี่เนี่ยผมขว้างทิ้งเฉยๆแล้วมันเสียความรู้สึกด้วยอ่ะ คือก็บอกผมสิเอารถไปทำน่ะ ตัวเองไม่มีคอมทำคอมไม่ได้แต่รถรุ่นนี้มันเป็นระบบ อ่า แอล พี จี หัวฉีด เอาไปทำรู้ไหมเขาทำยังไงเขาคอมมาวางปุ๊บเขาเสียปั๊บเลยเขาไล่ไล่ไล่ดูเขารู้แล้ว แล้วคุณล่ะ เขาตั้งให้ผมไม่ได้อ่ะ ขนาดรถติดแก๊สเนี่ย คุณทำให้ผมเขาคุณยังทำไม่ได้เลยเขาเสียบเขาไล่ดูแล้วว่าก๊าซตัวไหนมันระบบการวิ่งเท่าไหร่เท่าไหร่กี่กิโล ขึ้นหน้าคอมเขาโน่น นะครับ ก็ โควิดนะครับวันนี้ก็ หมื่นกว่านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังรับฟังแท็กซี่ไทยออนทัวร์แล้วก็ ถ้าถ้าแท็กซี่ไทย วันนี้นะพูดไม่เพราะหรือว่า พูดไม่ดีหรือว่าไม่มีเนื้อหาสาระ แท็กซี่ไทยก็กราบขอโทษด้วยนะครับแต่ว่า แท็กซี่ไทยอยากให้เป็นความรู้และก็วิทยาทานให้ท่านท่านมาในนี่ปุ๊บ ว่าอยากอย่างนั้นอย่างนี้เฮียเขาจะเฮียเนี่ยเขาจนบอกว่า ทำไมเองไม่ถามข้าวะ ผมน่ะไม่อยากเกรง ผมรู้นะว่าเฮียเขายังดูยูทูบผมเลยผมน่ะไม่อยากรบกวนเฮียเขา เขาให้มาขนาดนี้ดาวน์รถแค่ห้าพัน อะไรเขาก็ทำให้แค่สี่ห้าร้อยความคิดของผมน่ะ มันคงไม่เป็นไรหรอกผมก็คิดว่ามันประมาณสี่ห้าร้อยติ๊กตัวสองตัวมัลติวาล เล่นพันสี่งานไม่จบ ถ้าอยากให้จบต้องทำต่อ มีด้วยเหรอครับ คว่ำถัง ลูกลอยค้าง หม้อต้มรั่วจะเอาผมอีกพันเก้า ถามผมไหมผมมีเงินให้คุณไหม ผมมีเงินให้คุณไหม นะครับ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับก็มาฝากเตือนๆท่านนะครับ ว่าการขับแท็กซี่บางทีก็ อะไรไม่ควรที่จะไปทำอะไรให้ศึกษาดูเกี่ยวกับ อู ดูเกี่ยวกับปรึกษาเฒ่าแก่เขาด้วยนะครับ เขาจะได้หาทางออกให้เรา บางทีเราก็อย่ามองว่าตัวเองเราเก่งนะครับ เราก็ต้องมีจุดด้อยของเรานะครับ เราก็ หลายๆอย่างถ้าเกิดปัญหาขึ้นมา มันก็มาเสียความรู้สึกอย่างผมไปพูดให้เขาฟังเขาก็สงสารหรือเขาเขาไม่ได้ช้ำซ้ำเติมเราหรอกนะครับ ก็ขอบคุณอีกรอบนะครับเฮียมนพนะครับก็สงสารคิดถึงนะครับคิดถึง เฮียสมานด้วยนะครับอูเฮียสมานนะครับถ้าเรา ผมทำดีกับใครหรือว่าผมไม่ได้อันนี้ใคร นั่นแหละครับคือว่าเราอยู่ของเราดีๆอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเราไปไหนมาไหนแล้วก็สบายใจนะครับเปิดอกเดินนะครับอย่าไปติดหนี้ติดสินเขานะครับ ติดหนี้ติดสินได้ขอให้บอกเขานะครับถ้าไม่บอกเขาไปหนีหายไปวันหน้าถ้าคุณอยากจะมาขับรถ มันก็ไม่มีหรอก อย่างนั้นท่านที่เคยพูดนะครับผมก็พูดคำเก่านะครับ ทุกวันนี้เฒ่าแก่เขาไม่ได้เปรียบหรอกครับ ผมขับแท็กซี่มาเกือบยี่สิบปีมีแต่เฒ่าแก่เขาขาดทุนนะครับค่าเช่าเขาเคยได้วันละหกร้อย สองร้อยสามร้อยเขาก็เอานะครับสองร้อยเขาเอาเราต้องเข้าใจเขาเอาใจเรามาใส่ใจเขาเอาใจเขาไปใส่ใจเรานะครับ เฒ่าแก่กับลูกน้องถึงจะอยู่ด้วยกันได้แต่อย่าไปโกหกเขาอะไรก็คืออะไรได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ เรื่องเงินมันอีกหลังอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับเฒ่าแก่ สำหรับวันนี้ถ้าท่านใดอยากสอบถามผมนะครับให้ท่านขอให้ท่านคอมเมนต์เข้ามาดีกว่านะครับ ท่านไม่ต้องโทรมาหาผมหรอกนะครับแล้วก็อูเฮียสมัยกับเฮียนบนะครับ <coughs> ท่านอย่าเพิ่ง มา ขอขับแท็กซี่ตอนนี้เลยดีกว่านะครับ ผมผมผมปิดเลยนะครับ ผมปิดแทนอูเฮียสมานอูเฮียนบเลยนะครับว่าท่านอย่าเพิ่งมาขอขับรถดีกว่านะครับ เศรษฐกิจแบบนี้ท่านท่านก็รู้ ท่านจะคิดอยากจะมาลองขับแท็กซี่ผมว่าอย่าเลยดีกว่านะครับถ้าท่านถามผมผมก็จะบอกว่าเต็มนะครับ นะครับให้ท่านคิดง่ายๆนะครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับอูเฮียสมานกับเฮียมนพสองอูนี้ก็โอเคนะครับทุกท่าน ก็แท็กซี่ไทยก็มีอะไรนะครับก็ขอให้โรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังท่านเข้ามาใหม่หรือว่ากดติดตามแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าคิดว่าแท็กซี่ไทยออนทัวร์เนี่ยเป็นคลิปเนื้อหาสาระ ผมก็ย้ำคำเดิมผมทำคลิป <coughs> ผมไม่จำเป็นต้องไปทำปกให้มันดูดูดีสวย ผมเนื้อเน้นเนื้อหาสาระให้มากที่สุด วันนี้แท็กซี่ไทยก็จะมารัวๆหน่อยนะครับเพราะว่า เครียดนะครับก็ใส่ไป น้ำไปหลายแก้วนะครับก็เลยความรู้สึกมันก็เลยระบายออกมานะครับ จริงๆก็อยากทำตั้งแต่กลางวันแล้วแหละแต่พอดีวันเกิดน้องก๊อฟเขานะครับ เอฟ ซี นี่อูเฮียสมาน ก็เลยเข้าไปเยี่ยมน้องนุ่งเขานะครับเพราะว่า ไม่ได้เข้าไปหาน้องๆเขาหลายวันนะครับพอดีวันเกิดเขาก็เลยถือโอกาส <coughs> ได้เข้าไปเยี่ยมน้องนุ่งคุยกับ น้องๆเขาในอู่นะครับว่าหากินยังไงยังไงทุกคนลำบากหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะสาขาอาชีพนะครับท่านที่ทำงานโรงงานท่านที่ เอฟ ซี ของผม เพื่อนฝูงที่ทำงานโรงงานบริษัทผมว่าทุกคนเดือดร้อนแน่ เราแตกต่างกันแค่สายสาขาอาชีพทำงานเฉยๆ ผมขับรถ <coughs> ทำทำงานบริษัท นะครับแตกต่างกันแค่นี้ ผมถามว่ารายได้ผมลด เงินเดือนท่านก็ต้องลดเหมือนกันแหละไม่มีใครเงินเดือนเต็มสองหมื่นหรอกนะเชื่อผมเถอะวันหยุดท่านก็ต้องลดนะครับสำหรับใคร ท่านที่มีหนี้มีสินนะครับก็ขอให้สู้ๆนะครับ ทุกคนมีหนี้นะครับผมก็มีหนี้มีสินเหมือนกันนะครับ ทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายนี้ขอให้โรคภัยไข้เจ็บนะครับถ้าแท็กซี่ไทยพูดแรงหรือว่าพูดอะไรไม่เพราะ ก็กราบขอโทษในจุดนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันบางทีอารมณ์มันก็ไปนะครับ เงินเผื่อจะหาได้พันสี่เนี่ยมันต้องอะไรอ่ะ ทั้งครอบครัวทั้งบ้านทั้งลูกเต้านะครับหลายๆอย่างนะครับมันก็สะสมมานะครับถ้าทำเสร็จผมก็ไม่ได้ว่านะครับ <coughs> นี่ก็ สองทุ่มแล้วนะครับ ก็ขอให้โรคภัยไข้เจ็บนะครับหายจากประเทศไทยนะครับขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่แต่ว่า เอฟ ซี ของผมท่านที่ไม่ใช่ เอฟ ซี ของผมท่านที่เข้ามาใหม่ผมก็ไม่ได้ว่านะครับ ถ้าท่านดูคลิปของผมนะแต่ว่ามันมีเนื้อสาระ ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์แชร์นะครับ ท้ายนี้ขอให้พระคุ้มครอง โรคภัยไข้เจ็บหายไปสาธุ